เห็นใจจากท่าน ขอได้โปรดผนึกกำลังให้เข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวเที่ยวนี้ฐานะหนึ่งนั้นพี่น้องตำรวจ ก็สถานะหนึ่งก็เป็นพลเรือน อะลุ่มอะลวยอำนวยความสะดวก ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
พี่น้อง วันนี้คือการยกระดับ การต่อสู้ที่เราจะไล่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รวมทั้งสสคนใดก็ตามนี่อาจจะเป็น คาร์ม็อบครั้งสุดท้ายของพัทยา เพราะครั้งต่อไปผมจะพาพี่น้องเดินบนถนนครับพี่น้อง
เนื่องด้วยจังหวัดชลบุรีได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จังหวัดชลบุรีจึงเป็นพื้นที่ห้ามการจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็ได้เรียนผู้กำกับหลายครั้งแล้วในการจัดการชุมนุม ว่า ในการ ในการชุมนุมของพี่น้องประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่ง การเอาพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมาใช้นั้น ผมคิดว่าพระราชกำหนดนี้ประกาศใช้โดยที่ไม่ชอบเนื่องจากว่ามีการทำการรัฐประหารยึดอำนาจไปในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าและรัฐธรรมนูญได้ถูกฉีก และที่สำคัญที่สุดมากกว่าเรื่องกฎหมายใดๆวันนี้ผมขออารยะขัดขืนต่อคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกรูปแบบรวมทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการผมจะดำเนินกิจการการชุมนุมต่อไป จนกว่าจะเสร็จกิจกรรมครับขอบคุณครับ มาร่วมกับไทยไม่ทนร่วมกับพี่น้องพัทยาในการไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา ท้ายรถโมบายคันนี้นะครับขอบคุณพี่น้อง รถจีจะเคลื่อนขบวน ค่อยๆต่อท้าย จับมือกัน ที่จะโค่นล้มระบอบเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชา ปีที่ผ่านมานั้น ประยุทธ์จันทร์โอชา